สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร 090-089-9994
กลับมาต่อในช่วงนี้นะครับกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกในช่วงนี้ครับขอบคุณไปยังทางด้านของหลินคอดี้เป็นแบรนด์เสริมอาหารจะดูแลสุขภาพใครที่ตัวเองรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียเหลือเกินนอนก็เยอะเยอะนะฮะแต่ตื่นขึ้นมาแล้วทำไมร่างกายมันไม่ค่อยมีเรี่ยวทำไมร่างกายไม่ค่อยมีแรงทำอะไรมันก็อืดเหนื่อยไปหมดเลยนะฮะต้องฟื้นฟูระบบภายในสู่ภายนอกด้วยหลินคอดี้มีสารสกัดสำคัญคุณผู้ชมครับนี่เลยฮะไม่จะเป็นถังเช่าเห็ดหลินจือแล้วก็ส้มสีแดงนะฮะตัว้นี้จะไปฟื้นฟูระบบภายในของเราเนี่ยให้กลับมาดีและกลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะครับและวันนี้อยากให้คุณผู้ชมแฟนรายการเม้าท์มันดูแลสุขภาพพร้อมกับโปรโมชั่นนำมาฝากกันด้วยครับ
อืม โอ้ โอ้โอ้ ค่ะ โอ นี่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นใหม่เลยที่เขาเอามาฝากให้แล้วก็คุ้มจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่อยากให้พลาดนะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณรับไปเลยหลินคอดี้2กระปุกแถมฟรีให้อีก1กระปุกทันทีปกติเซตนี้เนี่ยราคาของเขา
แบบใหม่เลย ใช่แล้วครับ
7,500 บาทแต่วันนี้ลดเยอะมากพี่โอมเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็โปรนี้ถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบโทรตอนนี้เลยค่ะ 090-089-9994 ย้ำนะคะ
ครับ
090-089-9994 ค่ะ
มาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับกำลังเป็นกระแสพูดถึงเลยนะฮะเอาง่าย3คนนี้ละกันขออนุญาตพูดชื่อคุณกัน
อืม ค่ะ
กันนภัทรเนี่ยหรือว่ากันเดอะสตาร์
เออ ค่ะ
คุณมารี
อืม
นะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือคุณพีช
ใช่แล้ว
3คนนี้มันยังไงนะฮะคนใหม่คนเก่าหรือคนเก่าคนใหม่เอ๊ะ
อืม ใคร move on แล้วบ้าง
เลิกกันไปใคร move on ไปเจอกับคนเก่าเก่าอีกทีหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะไปดูกันเลยสำหรับคุณกัน นภัทรนะคะที่ตอนนี้ล่าสุดออกมาชี้แจงเรื่องของรูปภาพที่เป็นรูปต้นมะพร้าวหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแค่รูปนี้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นประเด็นขึ้นมาได้ก็ต้องเท้าความสักนิดนึงนะคะว่าจะมีเพจดังอยู่เพจนึงเนี่ยก่อนหน้านี้เขาออกมาชี้แจงนะคะมีการออกมาโพสต์บอกว่ามีอดีตคู่รัก move on ไวตอนนี้ต่างคนก็มีใหม่แล้วนะคะคนนึงก็เป็นพระเอกคนนึงก็เป็นนางเอกนะคะแต่ว่าพระเอกเนี่ยเหมือนกับว่าไปคั่วกับกิ๊กเก่าอดีตแฟนอดีตคนรักนะคะหลายคนก็เลยชี้เป้าว่าน่าจะเป็นหนุ่มกันหรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มกันเนี่ยมีการไปลงรูปเหมือนกับว่าไปเที่ยวทะเลมีการลงรูปต้นมะพร้าวต้นนี้เลยนะคะแล้วมีคนที่เขาเรียกได้ว่าไปจับสังเกตไงเอาภาพของคุณกันเนี่ยไปเปรียบเทียบนะคะกับคุณสิตาซึ่งคุณสิตาเนี่ยเป็นอดีตคนเคยรักของหนุ่มกันเนี่ยแหละค่ะภาพมันเหมือนกันจังเลยต้นมะพร้าวนี้เหมือนมาจากแหล่งที่เดียวกันนะคะทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าคู่นี้เขากลับมาคบกันแล้วไปเที่ยวทะเลด้วยกันหรือเปล่าหนุ่มกันก็เลยต้องออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะผ่านทางด้านของนายเอนเตอร์เทนบอกว่าภาพนี้เนี่ยใช่มันเป็นสถานที่เดียวกันจริงๆแต่ไม่ได้ไปช่วงเวลาเดียวกันนะเพราะว่าคุณการเขาบอกว่าเขาไปกับครอบครัวต้นปีที่ผ่านมานี้เอง
อ้าวยังไง ครับ โต้กันหน่อย หรอ เอา ไปเปรียบเทียบกันมาสีเสือเหมือนกันเลยล่ะ
เฮ้ยสีเหมือนแต่งมาจากแอปเดียวกันหรือเปล่า
เป๊ะ เหมือนรูปเดียวกันเลย จริงเหรอ
เนี่ยแหละแต่เขาบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์สำหรับเขาบอกว่าสัมพันธ์ของเขากับคนนี้เนี่ยคือตอนนี้เป็นแค่เพียงเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เนี่ยเป๊ะเลยนะ อ๋อเหรอหรือแค่ส่งรูปให้กันหรือเปล่า ส่งรูปแล้วขอยืมรูปหน่อยสิไปมาเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
ประมาณว่า ไม่มีรูปลงอย่างเงี้ยหรอ
ก็มาแบบไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาไงฮะ
อ๋อก็อาจจะใช่เพราะเขาบอกเขาเป็นเพื่อ่นที่ดีต่อกันแล้วพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณกันเขาก็รีบนะคะทักไปหาทางด้านของอดีตคนรักคนนี้บอกว่าขอโทษด้วยที่ทำให้เดือดร้อนแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
ใช ก็เลยแบบว่า ก็รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่รูปมันเนี่ยมันจะบังเอิญมันเป็นไม่ได้
อันนี้คุณสิตา
ทั้งสีทั้งเรื่องสีเรื่องของแสงเรื่องของโทน
อ่าใดๆก็ตาม
มัน เป๊ะเลยอ่ะมันคือรูปเดียวกันน่ะ
อืม
เอาจริงเอามาเปรียบเทียบเป็นภาพที่เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
อันนี้พูดจากปรมาจารย์การแต่งรูปใช่ไหมคะ
แต่งรูปเยอะเราก็จะรู้ไงจะบอกว่าเอ้าแบบเป็นการก๊อปปี้โทนหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการก๊อปปี้ของการตั้งค่า Lightroom ได้
อ่าใช่ใช่ไลรูมไง อืม
อ่ะมันก็จริงแต่ว่าคนเรามันยังต้องมีการปรับที่แตกต่างกันออกไปนะ
ก็จริงอ่ะแต่ว่า มันก็บังเอิญได้แหละก็คิดในแง่บวกกันละกัน
ก็คิดในแง่บวกนี่ไงว่าบังเอิญแต่ถ้าบวกขึ้นไปอีกก็อาจจะยืมรูปกันก็ได้บอกว่าไปเที่ยวมาเหมือนกันนี่
เออบังเอิญ บวกบวกเนาะเราเนี่ย
บวกเข้าไปอีกไง
เออแต่เราไม่ใช่เลือดบวกมันคนข้างในนะเออคนข้างในอะเลือดบวก
เราไม่ได้เลือกบวกนะแต่เราแค่บอกว่าให้มันบอกว่ามองในมุมว่าเขาไม่ได้ไปพร้อมกันหรอกแต่มันสามารถที่จะเคยไปที่เดียวกันน่ะแล้วขอยืมภาพก็ได้อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นได้นะ
แต่ยืมภาพคงไม่มีหรอก
ไม่ไม่อย่างจอยก็ยืมภาพนะ
หรอ
คือตอนนั้นอะไปเที่ยวทะเลกับนี่ไงมาสคาร่าก็ยืมรูปมาสคาร่าเธอถ่ายรูปนี้สวยจังเลยฉันขอหน่อยนะ
เห็นไหมมันก็ยืมได้
อืมอืม ก็ยืมได้
มันยืมได้เพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนกันถูกไหม
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ไปด้วยกันนะ
ก็ไม่ได้ไปด้วยกันไง <laughs> ก็บอกว่าไม่ได้ไปด้วยกันแต่เพียงแค่ว่าไปสถานที่เดียวกันไงแต่คนละช่วงเวลาแล้วขอยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละประมาณนี้แหละคิดในแง่บวกอะเนี่ย
โอเค เราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นี่เนาะ
ทุกมาเวนเดอร์นะฮะคุณผู้ชมชมยังไงจะด่าเราไงก็ได้แต่เราคิดยังไงก็แล้วแต่ไม่ใครได้รับผลกระทบแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ต่างคนต่างคิดเนาะเออ
ต่างคนต่างคิดเอ้ายังไม่จบจากคุณกันเราก็ไปดูชาวเน็ตขุดภาพเด็ดอันนี้ย้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งคุณมาเรียคุณพิชไงตอกย้ำความสัมพันธ์ว่าอ้าวสรุปว่า กำลังคบกันจริงหรือเปล่า
ยังไงเนี่ยสรุปเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้โลกออนไลน์ก็มีแฟนๆไปขุดไปล้วงไปลึกเนี่ยดูภาพกันเนี่ยนะฮะสำหรับสาวมารี
ค่ะ
เบิร์นเนอร์แล้วก็คุณพิชกาชัยออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเพียบเลย
อืม
ทั้งชงทั้งเชียร์กันหนักมากไม่คิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้มาเจอกันแล้วก็รักกันจริงๆหลายคนบอกว่าอ้าวไปสถานที่เดียวกันแบบนี้ถ้าคบกันจริงๆเนี่ยจิ้นนะ
อืมอืม เออหลายหลายคนเชียร์นะ
เชียร์นะ อยากให้ได้นะ
เพราะว่าคุณพีทเนี่ยเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ส่วนคุณมารีก็เป็นสาวแบบว่าเจ้าเสน่ห์เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเป็นภาพที่ตอนที่คุณพิชได้รางวัลกับรายการ MasterChef Celebrity Thailand ไง
อ่าอ่าอันนี้ได้ดูอยู่
ไปร่วมฉลองกันแชมป์อะฉลองแชมป์อะแต่ก็มีสาวมารี
อ๋อ
เบิร์นเนอร์ไปนั่งกินด้วยไง
อ๋อเขาก็ไปด้วย
ก็มีภาพก็บอกโอ้สงสัยว่าตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า
เอ๊ะยังไง
ปลุกรักริมทางกันในรายการแต่คุณมารีเบรินเนอร์ไม่ได้ไปแข่งใช่ไหม
อ๋อเหรออันนี้คือจุดเริ่มต้น ไม่ไม่ไม่คุณมารีไม่ได้ไปแข่งอันนั้นเขาเป็นสายแข่งรถ
ก็ โอ้โหนะแล้วก็พอไปร่วมงานแบบว่างานฉลองแชมป์ไง
เออ เออเออ
หลายคนก็เห็นภาพไปขุดภาพกันมา
เฮ้ยดูลงตัวนะถ้าแบบสายนักแข่งรถกับสายแบบว่าเชฟอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันน่ะ
ดูลงตัว ซึ่งมันก็ contrast นิดนึงซิ่ง
ไม่หรอกคือผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันมีหลายอาชีพหลายอย่างให้ทำได้เหมือนผู้ชายไงผู้ชายเองตอนนี้ก็คือถ้าพูดตรงๆเนาะหลายคนชอบไปฝังว่าเฮ้ยผู้หญิงจะต้องทำอาหารได้
เออ เออเออ จริงจริง
แต่จริงๆผู้หญิงยุคนี้รวมถึงตัวจอยเอง
เออ
ก็ไม่ใช่ว่าทำอาหารได้นะจ๊ะแค่ทอดไข่นี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ เออก็ต้องไปทำอะไรที่มันแบบว่า
คือ เราก็ต้องหาผู้ชายที่อบอุ่นที่ทำอาหารให้เราได
extreme นิดนึง้
ถูกไหมนี่ไงคุณมารีอาจจะแบบเออฉันไม่ใช่สายทำอาหารไง
เออ เออก็ช่วยแบบว่าก็จะมีคนมาทำอาหารให้เรากินแต่เราก็เป็นคนขับรถให้กับคนรักของเราได้แต่ยอน้องจอยเนี่ยก็คือทำอาหารไม่ได
เนี่ย ใช่เนี่ย ไม่ได้เลย
้ แล้วก็ขับรถก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ไม่ได้ แต่มีใบขับขี่นะ
<laughs> เอาอุ๊ยได้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ไปซื้อมาอันนี้บอกก่อนนะคือช่วงนั้นเนี่ยด้วยความที่ไปฝึกเรียนขับรถมาตอนนั้นก็ได้แหละช่วงใหม่ๆก็ไปเห่อทำใบขับขี่ตอนนั้นขับได้ไงแต่พอเราไม่ได้ขับนานๆมันลืม
อ๋อ เออ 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 อ๋อก็ลืมแล้วคือ
ใช่แล้วก็ไปต่อ <laughs> ใบขับขี่เรื่อยๆเพื่อไม่ให้ขาดอายุนั่นเอง
ความคล่องตัวอะไรต่างๆอ่ะสรุปว่าสองคู่นี้จะคบจริงไม่จริงไม่รู้แต่แฟนคลับจิ้นไปแล้วเชียร์ไปแล้วนี่ก็เชียร์เหมือนกัน
เชียร์นะนี่ก็เชียร์นะ อ่ะไปฟังอีกเสียงหนึ่งละกันนะคะคุณแอร์ภัณฑิลาเพราะว่าคนนี้เนี่ยสนิทกับคุณพีทกาชัยแล้วก็รู้สึกว่าคุณแอร์เนี่ยไปร่วมแข่งขันในรายการ Master Chef Celebrity ด้วยแต่ว่าสองคนนี้เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันในวงการนะคะ
อ่าฮะ ครับ
หลายคนก็อยากจะรู้ว่าสำหรับความสัมพันธ์ของคุณพีทกับคุณมารีเนี่ยเป็นยังไงไปถามคนใกล้ชิดสักนิดนึงก็เลยถามคุณแอร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรสวยแซ่บคนหนึ่งเลย
อ๋อเป็นเพื่อนกันนี่
เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันด้วยคุณแอนนะคะก็บอกว่าคืออันนี้เขาไปพูดในรายการตกมันบันเทิงบอกว่าส่วนตัวแล้วสนิทกับพี่พีทจริงแล้วก็ภาพที่มีมารีไปคอนโดของพี่พีทเนี่ยก็เป็นภาพจริงๆนะคะแล้วก็ยอมรับว่าคุณมารีไปจริงๆแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยคนในวงการบันเทิงส่วนใหญ่ใครๆก็ไปคอนโดของคุณพีทกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นคุณพิมถาหรือว่าพี่ป๋อมแปมซึ่งคุณพิมถาก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นกับคุณพีทเหมือนกันว่าอะไรยังไงกันซึ่งจริงๆแล้ว
อ๋อ ครับ อืม อืม เออ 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 ทำไมไปคอนโดกัน
ก็ไม่ใช่คือใครเนี่ยก็อยากที่จะไปคอนโดของคุณพีทเพราะว่าคุณพีทเขาเป็นคนชอบทำอาหารชอบทำอาหารให้คนอื่นกินแล้วก็รวมถึงว่าคอนโดคุณพีทเขาจะมีการตกแต่งแบบเป็นสไตล์ที่แบบว่าน่าไปอ่ะ
อืม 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 ก็ มันคืออยากไปอ่ะคือเห็นแล้วก็อยากไปจริงๆ
คืออยากไป คือพอไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วมันอบอุ่นแบบนี้นะคะแล้วคุณแอร์เขาบอกเอาจริงๆนะไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะได้มีโอกาสไปถามพีทว่าเฮ้ยเป็นยังไงไปเปิดตัวกับมารีแล้วหรอดีใจด้วยนะคุณพีทก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเจอกันเองไม่นานนะคะอาจจะไม่ใช่คำว่าแฟนอาจจะยังไม่ได้คบกันแต่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่คิดว่าน่าจะเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนแล้วก็ห่วงใยพิเศษกว่าเพื่อนๆทั่วไปคุณแอนเขาก็บอกว่าถ้าเทียบกับตัวเราเองเนี่ยเวลาเราจะไปศึกษาใครตอนเริ่มต้นเราก็อาจจะยังบอกได้ไม่เต็มปากว่าเราเนี่ยคบคนนี้เป็นแฟนเราก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเราไปแบบฟันธงเลยว่าเฮ้ยคนนี้คือแฟนเราเราจะดูใจกับเขาเลยนะถ้าพูดเต็มปากแบบเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมามันก็จะกลายเป็นว่ามันโป๊ะไง
ไม่ใช่แค่ไปกินอาหารไง เออ เออ อืม เออเออ อืม ครับ เออ อ่า จะยังไงต่อเออ เพิ่งเริ่มปลูกต้นรักเนาะ เออเออเออ แล้วมันก็โป๊ะ แล้วมันก็คือแบบ
เขาก็ต้อง save ตัวเองก่อน
มันก็บ้งอะเนาะแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องว่าหน้าแตกกันไปตามๆกันปูมาซะดีเลยอ้าวยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
คือถ้าพูดตามจริงอ่ะ
ทางแตกซะแล้ว
คนเรากว่าจะคบใครได้มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยถูกใจแล้วฉันเป็นแฟนกับเธอเลยนะมันก็จะต้องศึกษาดูใจกันก่อน
อืม อืม เอาล่ะเอาง่ายๆคือถ้ามันเป็นสัญญาณที่ดีอ่ะของคู่เนี้ย
อืมค่ะ
เราก็ให้กำลังใจไปเรื่อยๆ
ใช่
ให้ความรักมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องบอกว่าอยู่ดีเอะอะเอะอะปุ๊บให้ประกาศคบกันเลยว่าเราคบกันแล้วนู่นนั่นไม่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ามีใครๆส่วนใหญ่คนในวงการจะชอบไปบ้านคุณพีชใช่ไหมไปคอนโดคุณพีชหนึ่งในนั้นก็คือมีคุณพิมถา
เออ อืม
วันก่อนก็เห็นข่าวแว่วๆว่าคุณพิมถาตกเป็นข่าวว่าคบหากับคุณพีชหรือเปล่าอะไรยังไงกันมี something ไหมคือตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าไม่น่าจะใช่คู่นี้ถ้าเป็นคู่มารีกับคุณพีชน่าจะเป็นไปได้มากกว่า
สรุปว่าถ้าใครขึ้นคอนโดคุณพิษปุ๊บตกเป็นข่าวเดี๋ยวฉันต้องไปขึ้นบ้างแหละ
เป็นข่าว แต่คุณพิมถาเนี่ยแอบแว่วๆมานะหลายคนมีคนแว่วมาแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ว่าชาวเน็ตเขาแอบสังเกตการว่าคุณพิมถาเนี่ยน่าจะแบบกำลังดูใจกับคุณแบงค์ทิติ อันเนี้ยเขากำลังคุยกัน
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไงอะไรถ้าใครขึ้นคอนโดก็เป็นข่าวหมดว่าต้องแอบคบกันเดี๋ยวนี้จะต้องไปขึ้นบ้าง
ยังไง
แล้วนี่ก็ขึ้นปุ๊บก็เป็นข่าวเลย
ไปขึ้นบ้านมาสคาร่าเหรอ
ไม่ขึ้นข่าวขึ้นบ้านคุณพิษนี่แหละ
ไม่น่าจะไปขึ้นมาสมาคาร่านะ
ไม่เอาอยากเป็นข่าวอันนี้แต่คนอื่นเป็นข่าวคบกันนะอันนี้เป็นข่าวขโมยนะ
หรอเนอะ ฮะ ใช่ไปขึ้นบ้านเขาไปขโมยไง
เขาบอกว่านี่ขโมยขึ้นเลยเพราะไม่รู้จักกันมาก่อนไปขึ้นได้ยังไงคอนโดหรูขนาดนั้นนะฮะ
นะคะ
แต่ก็นั่นแหละครับเป็นเพื่อนในวงการที่ไปเที่ยวคอนโดกันก็เยอะเพราะหนึ่ง
อืม
ได้ไปชมความสวยงามของคอนโดภายในห้อง
อืมค่ะ
สองได้กินอาหารอร่อยๆจากแชมป์เลยนะเนี่ย
ค่ะ เออ
MasterChef Celebrity Thailand
คือจอยอะได้มีโอกาสดูตอนเขาแข่งนะตอนแรก
เป็นไง
คือคุณพีทอาจจะแบบเหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าตอนแรกเปิดตัวมาแล้วแบบเด่นเลยแต่เหมือนเป็นม้าตีนปลายอะ
ไม่ได้หวือหวา เริ่มแบบเริ่มโชว์เริ่มมีอะไร
คือ แอบเรียนรู้จากในรายการแล้วด้วยความที่เขาชอบทำอาหารอยู่แล้วไงเขาก็ค่อยๆซึมซับแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆคือเทคนิคเขาเยอะแล้วคือทำเป็นเมนูรู้สึกว่ารอบชิงอะทำเป็นโอมากาเสะ
เฮ้ยแต่เทปท้ายๆเขาทำอาหารน่ากินมากนะ ใช่ โอ้โห
เขาบอกว่าแนวการกินเนี่ยคือเป็นของแนวเซเลบริตี้โดยแท้จริงเลยเพราะว่าถ้าไม่มีตังค์กินไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่านี่ก็อยากไปกินเหมือนกันแต่แบบมันแพง
กินไม่ได้นะจ๊ะ กินอะไรนะเมนูอะไรนะ
โอมากาเสะ
นะครับ
แบบว่าเชฟทำให้แล้วก็กินแบบสดๆตรงนั้นเลย
กินหมูสะเต๊ะไปก่อนแล้วกันนะฮะ
อะไรหมูสะเต๊ะ
กินหมูสะเต๊ะไปก่อนราคา
<laughs> หมูสะเต๊ะ
30-40 กันไปก่อนนะฮะเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนคุณผู้ชมครับนี่ก่อนพักเบรกขอบคุณหลินคอดี้ด้วยนะฮะอยากดูแลสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกด้วยหลินคอดี้มีสารสกัดสำคัญนะครับว่าจะเป็นถั่งเช่าเห็ดหลินจือหรือว่าส้มสีแดงจะไปฟื้นฟูระบบอวัยวะภายในเนี่ยให้แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งวันนี้หลินคอดี้เองมาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ครับ
อ่ะได้ได้ได้ สำหรับวันนี้รับไปเลย2กระปุกลดให้พิเศษนะคะเพราะว่า2กระปุกแล้วก็ยังแถมให้อีก1กระปุกนะราคานี้เพียงแค่ 3,000 บาทถ้าสนใจต้องรีบหน่อยเพราะว่าโปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นสนใจโทรค่ะ 090-089-9994 ย้ำนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับโบมรดาเองเดือดแล้วนะฮะซัด
คุณโบเนี่ยนะ
กับชาวเน็ตว่าดุเดือดนะ
โอ้
มึงจะมากเกินไปแล้ว
โอ้
อันนี้นะ
ตายแล้ว
โอ้โหทำไมแรงขนาดนี้เดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้าน่าสนใจครับ
ค่ะ